โอเคนะครับ อันนี้คือ ซี พี เอส หกร้อย นะครับผม serial number นะครับ เอ่อ ซี บี เอส เอ่อ เดี๋ยว แป๊บนึง ซี บี เอส จี ยู สองศูนย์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 หกหก นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเทสเครื่องให้ดูนะ อันนี้ที่แจ้งไปว่าไม่มีอาการผิดปกตินะครับ โอเคนะครับผม เอาพุทนะครับ สองร้อยสามสิบ นะครับ โหลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ได้เสียบนะครับ แบตเตอรี่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ อ่า เอาพุท เอ้ย อินพุต นะครับ ศูนย์ นะครับ ต่อไปผมจะเสียบโหลดนะครับ นี่นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ เอาพุต นะครับ สองร้อยสามสิบ นะครับ แบต เอ้ย โหลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ สิบสองจุดศูนย์ นะครับ อินพุต ศูนย์ นะครับ ต่อไปผมจะเสียบ เอ ซี นะครับ ซึ่งผมเสียบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดปลั๊กนะครับ พัดลมดังแล้วนะครับ เอาพุต นะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ โหลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ สิบสองจุดสาม นะครับ อินพุต สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผม โอเค ต่อไปผมจะถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดโหลดออกนะครับ นี่นะครับ อ่า เอาพุต นะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ โหลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ สิบสองจุดหก นะครับ อินพุต สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ